สวัสดีครับช่อง 9 มนุษย์นายร่วมกับณรงค์วัฒน์โปรโมชั่นนะครับขอนำแฟนๆมายัง ศึกพันท้ายนรสิงห์ชิงแชมเปี้ยนโลกครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและต้านภัยยาเสพติดที่จังหวัดสมุทรสาครครับ ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาจนถึงเวลา 18 นาฬิกาวันนี้มีให้ชมถึง 5 คู่ครับแล้วก็มีมวยไทยประกอบรายการอีกน่าสนใจทั้งสิ้นเราจะเปิดฉากด้วยส้มซ่าครับแซมซั่นศิษย์วัดสมานสู้กับแสงมณีจากประเทศลาวครับ
นี่เป็นแชมป์โลกหญิงประวัติศาสตร์ของเมืองไทยนะครับเป็นแชมป์โลกหญิงคนแรก แล้วก็ ถือว่าเป็นสุดยอดครับวันนี้เจอกับนักชกสาวจากลาวนะครับ แสงมณีครับก็น้องยกแรกครับ เสือ11ตัวครับเฮียเต่าชัชชัยบุญญนันท์นะครับ 5,000 บาทสมปูเซินครับคุณอมรินทร์พรประธานอีก 3,000 บาทครับ
ก็ติดตามนะครับถือว่าเป็นนักชกประวัติศาสตร์ครับรายนี้4 เส้น เป็นหญิงคนแรกที่คว้าแชมป์โลกสถาบันหลักนะครับของบ้านเรา มีซ้ายกระแทกนำครับส้มซ่าหรือว่าแซมซั่นศิษย์วัดสมาน
ก็มีเดิมทีมีโปรแกรมจะไปชกที่เม็กซิโกครับแต่ว่าการชกเลื่อนออกมาก็เลยวันนี้ต้องอุ่นเครื่องครับ เดี๋ยวก็ถึงเวลาที่จะไป ชกที่เม็กซิโกต่อไปนะครับเพราะมีปัญหาทางแชมป์โลกในบาดเจ็บครับ วันนี้ก็ เจ้าส้มเลยต้องมาอุ่นเครื่องก่อน
ก็รอเวลาครับ บ่มเพาะให้ได้ที่ก่อนครับ ความแข็งแกร่งนั้นไม่ต้องพูดถึงครับแซมซั่น เป็นหญิงแกร่งหญิงเหล็กอีกคนหนึ่งครับ ผ่านสังเวียนมาหลายรูปแบบทั้งชีวิตจริงและบนสังเวียนเลือดครับ บนเวทีพงษ์พันธ์รัตนสุนทรครับกรรมการผู้ชี้ขาดจากวิกสังกะสีลุมพินี
วันนี้ที่ศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับแฟนมวยนี่เริ่มทยอยมาเยอะเลยทีเดียว มาตั้งแต่ก่อนบ่าย 3 โมง
ครับ ก็มีมวยไทยประกอบรายการให้ชมหลายคู่แล้วนะครับ ก็ยกแรกก็ค่อยๆลำเลียงค่อยๆปักเคนไปก่อนครับคุณสันชัย
คู่ต่อสู้นี่หุ่นตันเลยนะครับแม่ท่าทางกระทนทรหดไม่เบาเหมือนกัน ดูที่ว่าเจ้าส้มจะน็อกได้หรือเปล่า ค่อยๆยับไปก่อนครับแม่ตอนนี้โต้เป็นชุดเลยนะครับแสงมณี
นี่ไม่ใช่แสงมณีสอเทียนโพนะครับเป็นแสงมณีหญิงจากประเทศลาว
สอเหมือนกันนะแต่สอคุณวงครับ
ครับ ครับ เป็นนักชกจากเพื่อนบ้านของเรานะครับ กำลังจะเปิดประตูสู่ อาเซียนครับคุณแสนชัย
ครับ
ก็มีความหลากหลายมากขึ้นครับ มีทั้งไทยมีทั้งในรูปแบบมวยเทศ บ้านเรานั้นถือว่ามวยเป็นเรื่องกีฬาหลักเป็นเรื่องกีฬาประจำชาติครับ
ก็เป็นกีฬาที่สร้างชื่อเสียงกับประเทศชาตินะครับสำหรับทางด้านมวย และมวยหญิงเนี่ยครับ แซมซั่นนี่สร้างชื่อเสียงมาแล้วนะครับเป็นสกู๊ปไปลงทั่วโลกเลยกับเรื่องราวชีวิตของแซมซั่น หมดยกแรกครับ
ซินเนจี้ขวด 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 ซินเนจี้ขวด
สดชื่น สดชื่นจริงๆ
ซินเนจี้ขวด
สดชื่นว้าวว้าวว้าวใครดื่มก็สดชื่น เลือกความสดชื่น เลือกซินเนจี้
แสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อน ท้องอืดท้องเฟ้อ
มัวแต่อาโมจินเยลไง
บรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อน ท้องอืดท้องเฟ้อ เลือกอาโมจินเยลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สัมผัสความน่ารักแสนรู้ของนกแก้วมาคออย่างใกล้ชิด ชื่นชมบรรยากาศร่มรื่นของสวนปาล์ม ร่วมประทับความทรงจำที่อบอุ่นของคุณในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ สวนปาล์มฟาร์มนกจังหวัดฉะเชิงเทราหนึ่งเดียวเพื่อการเรียนรู้และการพักผ่อนกับธรรมชาติ
ผ่านมา1ยกนะครับ คู่แรกวันนี้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับเสือ11ตัววันนี้มีรางวัลเหมือนเดิมแล้วก็สมกระดิ่งเทโกจ้า ยาบรรเทาริสโรตราใบห่อมีทั้งชนิดเม็ดแล้วก็แคปซูลด้วยแล้วก็สมุนไพรจีนจิ๋วเจิ้งนะครับ02 688 2324แล้วก็ชกอาพารากอนนะครับวันนี้ถ้าแก่มาเองคุณปนวัฒนกิจเจริญวงศ์
ขอบคุณเจษฎาเทคนิคมิวเซียมนะครับโดยคุณเจษฎาเดชสกุลฤทธิ์ครับท็อปคิงผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์มวยมาตรฐานทุกชนิดวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทราด้วยสัตว์ศักดิ์สิทธิ์อลลอยสเตนเลสอินเตอร์จำกัดครับรวมทั้งน้ำดื่มตรารีเจนซี่ด้วยครับ
มาลุ้นกันต่อนะครับศึกพันท้ายนรสิงห์ชิงแชมเปี้ยนโลกวันนี้คุณภาคภูมิเดชสกุลฤทธิ์ก็มาลุ้นมาเชียร์อยู่ด้วยครับไปดูยกที่2ครับแซมซั่นศิษย์วัดสมานกับแสงมณีสกุลวงศ์จากประเทศลาวครับ
วันนี้อมรินทร์พรหมทานก็โชว์มาแล้วนะครับมีรางวัลด้วยนะครับจากสมปู่เซินว่างั้นเถอะ
ก็น็อกได้ก็ 3,000 บาทเลยนะครับ เฮียเต่าครับชัยชัยบุญญนันท์อีก 3,000 บาท
ครับ ยกแรกผ่านไปแล้วนะครับ ซ้ายกระแทกเบิกร่องนำทางไว้ก่อนครับเจ้าส้มแซมซั่น นี่เป็นส้มซ่านะครับเคยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมาแล้ว ถือว่าเป็นหญิงคนแรกที่เปิดกว้างในเรื่องของมวยสากลระดับโลก ในเมืองไทยครับคุณราชัย
ก็เป็นแชมป์โลกคนแรกครับแล้วก็ผ่านการชนะมวยดังๆของญี่ปุ่นมานะครับมากมาย วันนี้เจอกับสปป.ลาวครับ
ก็ยังไม่รีบไม่เร่งครับเคาะสนิมไปก่อนครับอุ่นเครื่องอุ่นกำปั้นอุ่นหมัด เป็นดินแดนประวัติศาสตร์ครับ เป็นนครเป็น มหานครของเมืองความซื่อสัตย์คุณสมิงขาวที่สมุทรสาคร
แน่นอนเลยวันนี้คุณธนิตสิงห์บัญชาก็มาด้วยนะ
ครับ ครับ
โปรโมเตอร์นฤทธิ์นี่เพิ่งกลับจากฟิลิปปินส์นะครับไปร่วมงานที่ฟิลิปปินส์มาวันนี้ก็มานั่งชมด้วย ดูแซมซั่นครับ แต่ไม่เข้าหมดยกครับ
ไทเซ็งนี่
ไทเซ็ง ไทเซ็งไทเซ็งไทเซ็ง
โอ้โหไทเซ็งโดนใจกันทั่วหน้า
รถเกี่ยวข้าวจากไทยเสงยนต์การเกษตรจำหน่ายในประเทศอาเซียนแล้ว
ไทเซ็ง
จิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังเป็นยาสมุนไพรจีนบำรุงร่างกายจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังนึกถึงยาแผนโบราณจากสมุนไพรจีนต้องจิวเจิ้งสอบถามข้อมูลโทร 026882324
มหาชัยวิลล่ากลางสาธารณูปโภคครบครันมหาชัยวิลล่ารุ่งเรืองคู่เมืองมหาชัยติดถนนใหญ่บริหารงานโดยคุณนฤทธิ์สิงหวังชา
การประกอบธุรกิจด้านนี้ความซื่อตรงเป็นสิ่งสำคัญผมยึดมั่นในหลักการนี้ครับ
วัดสมานรัตนารามสักการะหลวงพ่อโตบูชาเจ้าแม่กวนอิมปางประธานบุตรแห่งโชคลาภลอดท้องช้างเอราวัณบูชาพระราหูองค์ใหญ่ขอพรพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุข 081-983-0400
กลับมาชมนะครับการชกระหว่างแซมซั่นกับทางด้าน นักชกจากสปป.ลาวครับแสงมณี ขอบคุณโช้คอัพพารากอนครับบริษัทรถยนต์ตองหนึ่งบริษัทไทยเสงยนต์การเกษตรจำกัดนะครับบริษัทท่างยาตราใบห่อแล้วก็ซิลีน่าสีเกียงคอบราครับ
มาสู้กันต่อนะครับบนเวทียก3อดีตรายนี้แชมป์4รุ่นนะครับแซมซั่นศิษย์วัดสมาน เจอกันมวยชาวลาวแสงมณีสกุลวงศ์ โอ้โห
ครับเดินเครื่องแล้วครับส้มซ่าเริ่มจะออกอาวุธทีขึ้นครับ ซ้ายกระแทกและขวาเติมเต็ม 1-2 แม่สู้เหมือนกันครับแสงมณีสั้นกว่าหนากว่าครับ แม่มี5แถวด้วยคุณสารชัยจงหลังไหล่ซ้าย
โอ้โหเห็นรอยสักอันนี้อันตรายน่ากลัวทางกระทนเหลือเกินครับ ก็เรียนให้ทราบนะครับมวยหญิงนี่ชกกันยกละ2 นาทีเท่านั้นนะครับอาจจะดูเร็วนิดหนึ่ง2 นาทีพัก1 นาทีครับ นั้นมีจังหวะก็ต้องน็อกเลยครับสั้น ก็จะดูแลทนทรหดครับ ดูครับแล้วมีโต้ตลอดนะครับทางด้านแสงมณี
ไม่เจ๋งจริงไม่เหนียวจริงไม่กล้าเจอแซมซั่นครับแต่ว่าตอนนี้แซมซั่นถี่ขึ้นแล้วนะครับอ้าวครับ
โอ้ เวลานี้เอาหมัดมาปิดกกหูแล้ว เพราะว่าขวาของแซมซั่นนะครับ อ้าวแชมป์4รุ่นขวาอีกทีหนึ่ง โอ้โห
เริ่มจะเน้นแล้วนะครับเจ้าส้มซ่าแซมซั่น เดินเร็วขึ้นกระชับพื้นที่ปิดพื้นที่ครับโอ้รับอย่างเดียวนี้ไม่ดีแน่ครับแสงมณี
ก็ต้องดูครับว่าทนทรหดขนาดไหนครับทางด้านแสงมณีเขาโดนตลอดนะครับสะสมไปเรื่อยเลยครับตอนนี้ มีจังหวะโต้หนักๆเหมือนกันครับมาแต่ว่า โอ้โหดูครับซ้ายของแซมซั่นเบียดเข้าไปแล้วนะครับ
โดนเยอะแต่ยังทนได้นะครับ แสงมณีเอามีสวนเหมือนกันครับ ไม่ใช่ต่อยอยู่ข้างเดียวหมดยกที่3ครับ
ลางไม่ดี
แล้วทำไงอะ
เชิญทางนี้สิครับ ศักดิ์สิทธิ์อลอยมีประตูรั้วบ้านไร้ราง เปิดปิดสะดวกใช้งานง่ายแบบรีโมทและธรรมดาแข็งแรงสะดวกปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเลือกใช้ประตูไร้รางศักดิ์สิทธิ์อลอย
เจ๋งคิดยังไงเนี่ยไม่มีรางก็โชคดี
กระเบื้องห้าห่วงฉลากเขียวไม่มีฝุ่นใยหินสูดหายใจกันได้เต็มปอด ไม่ต้องกลัวหายใจต่อเหอะ ห้าห่วงฉลากเขียวไม่มีฝุ่นใยหินที่อาจก่อให้เกิดมะเร็งและโรคปอด
วันนี้ต้องส่งของหลายที่นะ ด่วนนะคะ
ได้ครับ
ไป ลุงเนี้ยใช้โช้คอัพพารากอนดีกว่า ไม่กระเด้งไม่กระด้าง ไม่กระดอนโช้คอัพพารากอน
กลับมาชกกันต่อครับการชกระหว่างแซมซั่นกับทางด้านแสงมณีนะครับยกที่4แล้วนะครับขอบคุณจิวเจิ้งกุเซิงโจหนันครับ ปุ๋ยเอทีโดยคุณอาทิตย์มโนมัยประธานกรรมการบริษัทในเครือเอทีกรุ๊ปครับห้างขายยาตราเสือ11ตัวครับและยากระใสเส้นตราหัวเสือโดยคุณสุจินต์เอื้อบุญญนันท์และคุณเชิดชัยเอื้อบุญญนันท์ครับ
มาลุ้นกันต่อบนเวทียก4นะครับ ยังน็อกไม่ลงเลยทีเดียวเดินต่อยตลอดนะครับ วันนี้ทางสมกะหลีตังกุเจ้าเสือ11ตัว ยามทนุสโรตราใบห่อมีทั้งเม็ดแล้วก็แคปซูลสมุนไพรจีนจิ๋วเจิ้งปู่เซิน02688 2324แล้วก็ชกอภารกร คุณปนวัฒน์มาเองเลยวันนี้แล้วก็สีหน้าด้วย
เร่งเครื่องแล้วครับแซมซั่นน็อกได้นะครับสมบูรณ์เซิน3,000 บาทแล้วเจ็ดตัวอีก 3,000 บาทครับ
แฟนๆบอกอยากเห็นนับน็อกแล้วครับพยายามจะให้ เจ้าสมศักดิ์แซมซั่นนั้นตะลุยแล้วนะครับเอาครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาเป็นชุดต้องคว้าไว้ก่อนครับแสงมณี กรรมการตูนงัดก่อนเลยครับแยกออกมาบอกว่าอย่าสวมกอดครับ
แสงมณีเนี่ยจะคิดว่าเล่นรักบี้อยู่นะครับเล่นรวบครับ เจ้าส้มไม่สนแล้วครับ เดินหน้าแต่ว่าแสงมณีก็มีการเอาตัวรอดที่ดีนะครับมา รูปร่าง
อุ้ยหนาตันไปหมดครับเตี้ยกว่าสั้นกว่าเยอะ
ขอลำตัวลงไหม มายังทนครับ
โดนเยอะครับโดนเยอะครับทางด้านแสงมณี อ้าวครับแซมซั่นดูครับโอ้โหรัวเป็นชุดครับ เน้นเคาะสีข้างลำ ขึ้นบนลงล่างครับ ปิดล่างโดนบนหน้าเปิดเอาโดนอีก
มีกอดครับมีรวบ เอาตัวรอดเก่งครับนักชกจากสปป.ลาว แซมซั่นลงอีกครับ ทนได้ทนไปครับเอา สะสมไปก่อน เดินเบียดติดครับเจ้าส้ม หมดยกครับ
วันนี้เรารู้จักความเป็นเกาหลีกันอย่างแพร่หลาย ศิลปะ วัฒนธรรม แฟชั่น สีสันดนตรี บ้านเมืองทันสมัยก้าวไกล อาหารการกินที่หลากหลาย แต่มีหนึ่งความเป็นเกาหลีที่คนไทยรู้จักกันมานาน ยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่ บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต คุณค่าสืบเนื่องมายาวนาน ผลิตโดยบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดประเทศไทย
แสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อน ท้องอืดท้องเฟ้อ
อาโมจินเยลไง
บรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อน ท้องอืดท้องเฟ้อ เลือกอาโมจินเยลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
วัดสมานรัตนารามสักการะหลวงพ่อโต บูชาเจ้าแม่กวนอิมปางประธานบุตรแห่งโชคลาภลอดท้องช้างเอราวัณ บูชาพระราหูองค์ใหญ่ ขอพรพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุข 081 983 0400
นะครับแซมซั่นศิวสมานกับแสงมณี ศ.กุลวงศ์นะครับจากสปป.ลาวครับ ขอบคุณ โทน้ำครับเย็นเตรกยาหม่องสมุนไพรตราโพดาวนะครับอโมชินเยลแล้วก็ สมุนไพรเบนเน็ตครับอโรมาอาบสะอาดสะใจไร้กลิ่นตัวหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นครับ
ลุ้นกันต่อนะครับศึกพันท้ายนรสิงห์ชิงแชมเปี้ยนโลก นครแห่งความซื่อสัตย์ครับจังหวัดสมุทรสาคร ก็นอกจากสถานที่เที่ยวสำคัญสำคัญอย่างศาลพันท้ายนรสิงห์แล้วมีเรื่องของอาหารทะเลสดๆเยอะเลยครับคุณสมิงขาวครับ
ก็สรุปแล้วเนี่ยมาที่มหาชัยก็ต้องกินอาหารทะเลวางกันเถอะครับ คุณนฤทธิ์สิงห์วังชาก็อยู่มหาชัยวันนี้ก็มาด้วยนะ แต่ว่าในห้างเต่าหรือว่าในห้างเสือ11ตัวในห้างเชิดชัยนี่อยู่ทุกจังหวัด
อยู่วันนี้สระบุรีข้ามมาเลย วันนี้มาเองเลยนะครับห้างเชิดชัย บอกว่ายังมีอยู่ 3,000 ครับน็อกได้เร่งหน่อยครับเจ้าส้มคุณอมรินทร์ด้วยนะครับ อีก 3,000 ครับสมบูรณ์เซิน
แม่เหนียวเหลือเกินครับแสงมณี ทำท่าจะเพลี่ยงพล้ำแต่ก็มีลูกล็อกลูกเหนียวไว้ครับ ทนใช้ได้เลยครับครับนี่ครับพันไปเรื่อยครับเป็นตำลึงพันเผาล้านไปก่อนครับ
โอ้โห ตอนนี้นี่ขอกอดอย่างเดียวครับตัวรอดอย่างเดียวเลยครับ แสงมณี
ยืนครบ6ยกนี่ต้องยอมรับหัวใจครับ สู้ทุกเม็ดเหมือนกันครับ ประสบการณ์ชั่วโมงบินอาจจะน้อยหน่อยครับแม่เจ้าส้มอยากจะเอาใจแฟนๆครับจะพิชิตด้วยการน็อกให้ได้ครับ
อยากให้น็อกกันนะครับสำหรับทางด้านเจ้าส้ม ก่อนที่จะไฟสำคัญบินไปเม็กซิโกครับไฟหน้า อุ่นเครื่องก่อนครับ โอ้ โดนเหมือนกันแต่ไม่มียุบครับ
ต้องยอมรับหัวใจของแสงมณี
โอ้ย มีบวกด้วยนะครับ
เหนียวแน่นครับเหนียวแน่นครับต้องบวกครับลบอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องมีสวนมีบวกครับเรื่องของกำปั้นบนสังเวียนเลือด คิดบวกอย่างเดียวครับอย่าไปคิดอย่างอื่นเอาครับแลกเหมือนกันครับแสงมณีถอยพลางสู้พลางครับคุณสมิงขาว โอ้ย เล่นเหลี่ยมมวยไทยซะแล้วครับลูกนี้
โรคริดสีดวงทวารหนักรับประทานยาเม็ดบรรเทาริดสีดวงทวารหนักตราใบห่อยาเม็ดบรรเทาริดสีดวงทวารหนักตราใบห่อมีชนิดเม็ดและแคปซูลยาแผนโบราณ
ร้อนในกระหายน้ำรับประทานยาขมชนิดเม็ดตราใบห่อยาขมชนิดเม็ดตราใบห่อเป็นยาระบายอ่อนๆ
เป็นยาแผนโบราณ
ตามธรรมเนียมครับแหม่ชกเสร็จนักมวยได้ทองพี่เลี้ยงได้ของเอาแย่งกันแล้วครับแย่งกันแล้วอยากได้รอยัลดีครับโอ้โหของดีๆแบบนี้ใครก็อยากได้สมิงขาวลงทุนครับถอดทองแลกรอยัลดีเลยครับโอ้โหแม่ของเขาดีจริงๆคำเตือนรับประทานวันละไม่เกิน4 ซองเด็กและทารกไม่ควรรับประทาน
มูมี่บ่เห็นครับหมดได้ยังไงเต็มก็ดังไปหมดตาน่ะเอาอะไรทำนี่ไงคิงคอบราบอกว่าสีต่างงูครับตรางูก็ตรางูแม่นไอ้เหี้ยทำไมไม่บอกอีว่าสีตรางู
เจาะจงสีเลือกคิงคอบราสีตรางูเช็ดล้างทำความสะอาดง่าย
มหาชัยวิลล่ากลางสาธารณูปโภคครบครันมหาชัยวิลล่ารุ่งเรืองคู่เมืองมหาชัยติดถนนใหญ่บริหารงานโดยคุณนฤทธิ์สิงหวังชา
การประกอบธุรกิจด้านนี้ความซื่อตรงเป็นสิ่งสำคัญผมยึดมั่นในหลักการนี้ครับ
เริ่มมาแล้ว มาดังอายุ6มาดังอายุ6ครับ
มาชมกันต่อนะครับยกสุดท้ายครับยกที่6แซมซั่นกับทางด้านแสงมณี ศ.กุลวงศ์จากสปป.ลาวนะครับขอบคุณโรงเรียนบ้านแพ้วครับแล้วก็ลง ยาหมองน้ำสมุนไพรตา โพดาวนะครับอมุจินเยียวสมบูรณ์ตั้งคุณจับครับร้านอาหารครัวลุงยานะครับ
เสียงเฮมาแล้ว แฟนๆอยากดูนับน็อก ดูมีนับมีน็อกหรือเปล่ารางวัลพิเศษเสือ11ตัวโสปูซน อยู่จนปูจนเจียวหนังอ้าวมาด้วยพร้อมด้วยกันครับ3รายอย่างน้อยรายละ 5,000 เอาเครื่องทองมาอีกสระบุรี 3,000 หล่นไม่หล่นคุณสมิงขาว
หล่นไปแล้วเมื่อกี้โดนเหวี่ยงหล่นไปแล้ว เอา มาลุ้นเลยแซมซั่นบวกเลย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 อย่าล้มอย่าล้มเอาแฟนอยากเห็นน้องเอาลุยเลยแซมซั่นยกสุดท้ายแล้ว
โอ้โหลุยครับลุยแซมซั่นลุยต่อเอ้าต้องไม่ได้ ขอบคุณครับเหลือตัว น้องตลอดแล้วดูตัวหนังด้วยเอา
หล่นไม่หล่นหล่นไม่หล่นครับ
หล่นไหมเวลายังมี นาทีกว่าเอาตั้งลุยกดไม่ น้องไม่ได้เอา โอ้ตอนนี้หนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวแล้วเลย เอาโดนไปแล้วสั้นต้องระวังด้วย โอ้โหเข้ามาครับสาวลาวนี่โอ้โห เราส่งเดินต่อเดินต่อ เวลายังมีครับ ทางเมืองทองด้วยสระบุรี น้องได้รับไปเลยครับ โอ้โห เวลาบีบเข้าทุกทีแล้วเจ้าส้มเอาลุยต่อเบียดเข้าไปอีก โอ้โห แม่นี่ต่อยจนโอ้โห เรียกว่าเหนื่อยเจ็บมือแล้วเจ้าส้มไม่ลงครับ
ต้องยอมรับว่าแสงมณีนี่เหนียวแน่นจริงๆครับ ไม่ยอมง่ายๆไม่ยอมลงง่ายๆครับ โดนสะสมแฮนดิแคปไปเยอะเอาไม่สนเอาแซมซั่นมาอีกก๊อกหนึ่งก๊อกสุดท้าย10 วินาทีร่วงไม่ร่วงยืนสาววัดกันเลยเอาหญิงแกร่งหญิงกล้า ไปเหวี่ยงอย่างนี้ไม่ได้ครับศิลปะเทียมมวยไทยไม่ได้หมดยกหมดยกเช็คบินไม่ลงครับ พัก
ไทยเซ็งนี่
ไทยเซ็ง ไทยเซ็งไทยเซ็งไทยเซ็ง
โอ้โหไทยเสงโดนใจกันทั่วหน้า
รถเกี่ยวข้าวจากไทยเสงยนต์การเกษตรจำหน่ายในประเทศอาเซียนแล้ว
ไทยเซ็ง
กระเบื้องห้าห่วงฉลากเขียวไม่มีฝุ่นใยหินสูดหายใจกันได้เต็มปอด ไม่ต้องกลัวหายใจต่อเหอะ ห้าห่วงฉลากเขียวไม่มีฝุ่นใยหินที่อาจก่อให้เกิดมะเร็งและโรคปอด
วัดสมานรัตนารามสักการะหลวงพ่อโต บูชาเจ้าแม่กวนอิมปางประธานบุตรแห่งโชคลาภลอดท้องช้างเอราวัณบูชาพระราหูองค์ใหญ่ ขอพรพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุข 081 983 0400
ไอ้จุกไปเอามาแว้งมาให้พ่อมาหากินแก้ไอหน่อยสิ
นี่ยาน้ำแก้ไอตราเสือ11ตัวสูตร11ในตัวยามีลูกมะแวงเครือมะขามป้อมเปลือกส้มเกี้ยงฝักส้มปล่อยและตัวยาอื่น
ยาน้ำแก้ไอตราเสือ11ตัวสูตร11ขับเสมหะทำให้ชุ่มคอ
ท่านผู้ชมครับเมื่อชกกันครบ6ยกกรรมการนะครับกรรมการชูมือเลยแซมซั่นมาข้างหน้า กรรมการก็ชูมือให้แซมซั่นนะครับศิษย์วัดสมานชนะคะแนนไป วันนี้รับจากอ้าวผู้มอบก่อน จากสมชายเทียนบูชานะครับยามองสมไพรตราโพดาวเข้าเลย คุณเจริญเกียรติประดับยาน้ำเสือ11ตัว ลูกหมารยนตราหัวมา BKP ของในห้างปนวัฒน์วันนี้มาเองไส้กรองมันเครื่องอพอลโล ติดตามด้วยสมุนไพรจีนจิ๋วเจิ้งนะครับ 026882324 แล้วก็จิ๋วเจิ้งอิชี่นะครับเจียวหนัง 026882324 คุณสายชนวันนี้ในห้างประจวบจำปาทอง ยามธนุสโรตราใบห่อมีทั้งชนิดเม็ดแล้วก็แคปซูลในห้างประจวบจำปาทองแล้วก็กาแฟวันแฟนนะครับของแท้ต้องมีรูปเฉลิมพลมาลาคำนี่แน่นอนขี่ม้าอยู่บนกล่องเท่านั้นแล้วก็เครื่องดื่มเกลือแร่ซิเนจี้นะครับซิเนจี้ แมนวูดอินเตอร์เทรดเข้าเลยครับบริษัทแมนวูดอินเตอร์เทรดยางสายเส้นตราหัวเสือบริษัทศักดิ์สิทธิ์อลอยสเตเลอินเตอร์นะครับภูมิฐานอภรรู้คู่บ้านว่างั้นเถอะศักดิ์สิทธิ์อลอยแล้วก็หนุสตอจากบิ๊กแบร์ยีนยีนคนไทย แล้วก็ซูเปอร์เทอร์โบคุณอาทิตย์มโนนัยวันนี้มาเองเลยนะครับคุณอาทิตย์ แล้วก็ศรีลีน่าสีกิคอบรา